ปกติ Saucony นะครับถือว่าเป็นแบรนด์ที่เปิดตัวรุ่นอะไรออกมาผมก็ว้าวไปหมดเลยนะ ยกเว้นคู่นี้ที่เห็นทีแรกแล้วแบบ ไม่ว้าวซะเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแกะกล่องเล่าเรื่องนะครับของ Saucony นะครับที่อยู่ในกล่องนี้นะครับแบรนด์ Saucony นั่นเองก็อย่างที่เห็นปกกันอยู่แล้วล่ะครับนั่นก็คือ Kinvara Pro นั่นเองผมเกริ่นไว้ต้นคลิปเหมือนจะไม่ดีใช่ไหม ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับตอนที่เห็นเจ้า Kinvara Pro ทำการโฆษณาหรือว่าเปิดตัวในช่วงแรกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า หน้าตามันแบบ ไม่น่ารักอะ <laughs> คือพูดง่ายๆว่าหน้าตามันดูไม่สวยสำหรับผมนะมันดูแบบประหลาดประหลาดดูแบบ คือในมุมส่วนตัวละกันผมว่าดูประหลาดนะดูแบบเทอะทะดู ดูไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยเท่าไหร่ในมุมมองของผมนะครับรวมไปถึงไปลองจับดูแล้วแบบเออผมอาจจะไม่ชอบตัวพื้นที่มันเปลือยๆอย่างนั้นด้วยนะก็เลยแบบ เรียกได้ว่ามองข้ามไปเลยยิ่งเรื่องราคานะราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะสำหรับ Kinvara Pro ตัวเนี้ย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยก็คือ มองผ่านไปเลยนะด้วยหน้าตาที่ไม่เข้าทีสำหรับผมนะด้วย ตัวพื้นเอาโซที่มันเปลือยๆนะครับแล้วมาเจอราคาอีกก็เลยมองข้ามมันมาตลอดนะครับจนมาถึงวันนี้ อ่าทำไมถึงได้มันมาจนได้ใช่ไหมครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่กอล์ฟนะครับแอดมินเพจเรียนรู้รันนะครับที่ทำการส่งนะครับตัว Saucony Kinvara Pro คู่นี้นะครับมาให้ ทดสอบทดลองใช้งานนะครับก็คือคุยกันตลอดแหละและพี่แกก็บอกว่าเอ้ย คือตอนแรกก็ไปในทางเดียวกันนะว่าแบบขี้เหร่หน้าตาขี้เหร่แล้วแพงอีกนะ ไปไปมาแกไปลองได้เฉยน่าจะได้ราคามาดีด้วยแหละแล้วก็ เออก็เลยพอแกลองเสร็จแบบบอกใหญ่เลยว่ามึงต้องลองมึงต้องลองอ่ะลองก็ส่งมาสิครับส่งมาก็อยู่ในกล่องนี้แล้วเองนะครับ และผมก็กำลังจะ unbox นะตอนนี้แล้วนะ และนี่ก็คือ โอ้โหไม่ร้อยเชือกมาให้ด้วยไม่ร้อยเชือกมาให้ด้วยคือแกเอาไปซักมาไงนะเอาไปซักมาแล้วก็ ไม่ใส่เชือกมาให้อ่ะต้องเสียเวลาไหมอ้าวแนะนำมันก่อนแล้วกันครับและนี่ก็คือ Saucony Kinvara Pro นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปเล่าถึงสเปครายละเอียดเบื้องต้นนะครับของ Kinvara Pro ตัวนี้นะครับรวมไปถึงความรู้สึกแรกนะครับ on feet ของการสวมใส่เจ้าตัว Kinvara Pro คู่นี้ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอร้อยเชือกก่อนนะ เม เร็วเลยไหม ตัดภาพเร็วเลย จะบอกว่าตอนนี้ใช้เวลามาประมาณสักเกือบสิบนาทีนะ มันไม่ได้ยากหรอกครับแต่ว่าก็ค่อยๆร้อยไปนะ เออ แหม่ พร้อมมากโก
A few moments later.
ไปดูกันต่อครับร้อยเสร็จแล้ว เอาละครับมาต่อกันนะร้อยเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วและนี่ก็คือ Saucony Kinvara Pro นะครับเอออันนี้มันดูดีขึ้นนะผมต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นแรกที่ผมรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยโอเคหรือว่าดูยีมันหน่อยอ่ะในรุ่นสีแรกอ่ะอันนี้เป็นมุมส่วนตัวนะครับย้ำก่อนในเรื่องดีไซน์เรื่องภาพลักษณ์ของรองเท้าเนี่ยมันแล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนแต่ว่าตอนที่เปิดตัวสีแรกเนี่ยผมไม่ชอบเอาซะเลยนะแต่พอสีนี้เปิดมา ลงตัวขึ้น ดูดีขึ้นนะการไล่สีอันนี้เป็นสีพิเศษนะครับนิวยอร์กมาราธอนนะก็ อ่าไปดูนะดูให้ดูรอบๆก่อน สวยเลยนะเออ สวยเลยอ่ะเราไปไล่ดูกันเลยนะครับเริ่มจาก upper upper ก็จะเป็น Engineer Mesh ทั่วๆไปนะครับเป็นผ้าตะข่ายสองชั้นเนาะสองชั้นไหมวะ เออสองชั้นมีชั้นนอกชั้นในนะครับแล้วก็ในบริเวณตัว upper เนี่ยครับก็จะเป็นรีดเป็นตัวโครงพลาสติกเส้นเล็กๆๆขึ้นมานะครับเพื่อให้ตัวหน้าผ้าหรือว่าหน้า upper เนี่ยครับมันเป็นโครงนะครับกระชับเท้ามากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของแบรนด์ Saucony อยู่ด้านข้างนะด้านนอกด้านในนะครับส่วนลิ้นรองเท้าเนี่ย จะเป็นแบบบุฟองน้ำมาระดับหนึ่งนะบุฟองน้ำมาระดับหนึ่งแล้วก็บริเวณด้านบนสุดนะครับจะหนาเลยเป็นฟองน้ำหนาๆเป็นพิเศษนะแล้วก็มีการเจาะรูระบายอากาศโอเคเลยนะครับแล้วก็ นี่รูปแอปเปิล เขียนว่าหนึ่งเก้าแปดสามนะเกิดก่อนผมปีหนึ่งอ่ะคือนิวยอร์กมาราธอนใช่ไหมเริ่มปีหนึ่งเก้าแปดสามหรือเปล่า น่าจะใช่แหละเออนะก็เนี่ยหนึ่งเก้าแปดสามเออเกิดก่อนมาปีหนึ่งนะสี่สิบปีมาแล้วโอเคเป็นสัญลักษณ์ของเขานั่นเองนะครับเชือกก็เป็นแบบบางทั่วๆไปนะครับแล้วก็ตัวบริเวณรอบๆข้อเท้านะครับ heel counter นะบริเวณตรงเนี้ยสีขาวๆเห็นไหมครับที่ผมชี้บริเวณนี้นะทางด้านนอกด้านในเนี่ยมันก็จะบุเป็นเหมือนสักหลาดนะครับเป็นเหมือนหนังหนังกลับอะครับนิดนึงเนาะเป็นหนังกลับวัสดุดูดีเลย Saucony นี่เรื่องวัสดุงานเนี่ยผมว่าเยี่ยมอยู่แล้วนะครับส่วนบริเวณ heel counter นะครับก็ขึ้นเป็นโครงแข็งนะครับแล้วก็ ตรงบริเวณเอ็นร้อยหวายด้านหลังเนี่ยก็สูงขึ้นมาด้วยนะประคองเอ็นร้อยหวายเราได้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็บุนูนนิดนึงนะบุนูนนิดนึงคิดว่าการล็อกกระชับข้อเท้าน่าจะทำได้ดีเลยส่วนลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะยึดติดกับตัว ตัวรองเท้าเลยนะครับมันจะทำให้ลิ้นไม่ร่นไม่ย่นไม่เคลื่อนนั่นเองนะครับขณะที่ insole ตัว insole Form Fit นะครับเทคโนโลยี Form Fit โอ้โหเป็นโฟมดูดีอ่ะคือมันอาจจะดูแบบ ดูปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มนะแต่ว่าวัสดุสัมผัสคือนุ่มเลยอ่ะนุ่มมือเลยนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นโฟมดีๆเลยอ่ะ insole อันนี้เจ๋งชอบเลยนะอ่า โอเค ข้ามไปเร็วนิดนึงแล้วกันในเรื่อง upper ด้านบนนะครับทีนี้มาจุดเด่นหรือว่าพระเอกของรองเท้าคู่นี้นะครับนั่นก็คือ พื้นโฟมชั้นกลางหรือว่า midsole นั่นเองนะครับสังเกตว่าจะมีสองชั้นนะด้านบนเนี่ยที่เป็น เล็กๆเนี่ยที่เป็นไล่สีกรมท่ากับสีแดงนะครับอันนี้จะเป็นโฟม Power Run พี บี นะครับเป็นโฟมรุ่นท็อปสุดของแบรนด์ Saucony นะก็จะให้ความนุ่ม กดดูก็จะรู้เลยว่ามันนุ่มแล้วก็เสริมแรงเด้งนะครับขณะที่ไอ้ตรงลายๆเนี่ยที่เขียนว่า เอ็น วาย ซี ลาย New York City เนี่ย New York Marathon นะครับที่เป็นลายอ้วนๆครึ่งหลังเนี่ยจะเป็น Power Run Power Run ก็คือจะมีความ firm แน่นแข็งมากกว่าด้านบนนะครับก็คือช่วยเสริมเรื่องความมั่นคงนั่นเองนะครับรวมไปถึงตรงกลางนะครับจะมีแผ่นคาร์บอนนะแผ่นคาร์บอนโดยเป็นเทคโนโลยี Speed Roll นะเทคโนโลยี Speed Roll ก็คือจะเป็นเทคโนโลยีของ Saucony นั่นเองช่วยเสริมความกลิ้งไหลนะครับของการวิ่งมากยิ่งขึ้นเป็นแผ่นคาร์บอนซึ่งไม่ได้มาเต็มที่นะครับมันมาแค่สามส่วนสี่ สามส่วนสี่ หนึ่งจึกจึกก็จะมาแค่ตรงประมาณนี้นะสามส่วนสี่ของรองเท้านะครับเป็นแผ่นคาร์บอน plate แทรกอยู่ตรงกลางด้วยนะครับก็เสริมเรื่องความมั่นคงแล้วก็ช่วยในการดีดส่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับทำงานคู่กับ Speed Roll ผมว่าน่าจะวิ่งสนุกเลยแหละเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่า แผ่นคาร์บอนเนี่ยผมว่ามันน่าจะแบบ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในรองเท้ารุ่น top ๆแล้วนะคือความรู้สึกของเราเมื่อก่อนเนี่ยจะรู้สึกว่ารองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนคือต้อง super shoes racing shoes นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยในรองเท้ารุ่นรองๆลงมานะก็จะแทรกแผ่นคาร์บอนไว้แทบทั้งนั้นเลยนะยกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรเดียอ่าเนี่ย Saucony ใส่มาใช่ไหม ใน แผ่นคาร์บอนมีอะไรวะใน Nitro Elite นะครับ Nitro Elite เอ้ยไม่ใช่ Nitro Elite สอง Nitro สอง รุ่นรองท็อปนะครับหรือว่า เอส ซี Trainer นะครับก็มีแผ่นคาร์บอนเหมือนกันนะครับหรือว่าต่อให้ไม่ใช่แผ่นคาร์บอนเนี่ยอ่า Magic Speed สามก็เป็นแผ่นคาร์บอนหรือต่อให้ไม่ใช่แผ่นคาร์บอนก็ต้องเป็นแผ่นแบบพลาสติก ที พี ยู อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันแทบจะเป็นมาตรฐานในการใส่ตัวแผ่นตัวเนี้ยเข้ามาเสริมความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแล้วนะในรองเท้าวิ่งหลายๆรุ่นนั่นเอง ไปไกลเลยสำหรับ Stack High คู่นี้นะครับด้านส้นเท้า สี่สิบสองมิลลิเมตรด้านปลายเท้านะครับ สามสิบสี่มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ drop แปด อันนี้คือฉีกภาพลักษณ์จาก Kinvara ไปเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ Kinvara ผมเคยลองในรุ่นไหนวะ น่าจะ สิบเอ็ด หรืออะไรประมาณนี้สิบเอ็ด สิบสอง Kinvara เนี่ยจะเป็นรองเท้าที่แบบ flat flat เป็นรองเท้าที่แบบไม่มีอะไรมากนะ เป็นแค่แบบรองเท้าเบาๆบางๆ พื้นบางๆนะครับ แล้วก็ drop สี่ด้วยนะ drop ไม่เยอะ เป็นรองเท้าที่แบบวิ่งง่ายๆ คือวิ่งง่ายๆหมายความว่าใส่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ออกไปวิ่งคือในตระกูล Kinvara นะ ซึ่งปัจจุบันเป็น Kinvara สิบสี่ แล้ว ซึ่งสำหรับผมส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันบางๆ แล้วก็แห้งๆไปหน่อยนั่นเอง มา Kinvara Pro ใช้ชื่อ Kinvara แต่ว่าภาพลักษณ์เปลี่ยนไปเลย ตัวความอ้วนความอะไรเนี่ยมันลืมภาพลักษณ์ของ Kinvara ไปเลยด้วยนะ อย่างที่ผมบอก stack height คู่นี้ก็คือ สี่สิบสอง กับ สามสิบสี่ drop แปด นะ จากปกติ Kinvara ทั่วทั่วไปในรุ่นก่อนนะเนี่ยก็จะเป็น drop สี่ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนภาพลักษณ์ไปเลยสำหรับรุ่นนี้สำหรับน้ำหนักนะครับของเจ้า Kinvara Pro คู่นี้เป็นไซส์ ใหญ่กว่าปกติผมนิดนึงเนาะ เก้าจุดห้า ยู เอส เก้าจุดห้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด โอ้หนักเหมือนกันเนาะ ตอนถือก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ สองร้อยแปดสิบแปด กรัม เพราะฉะนั้นถ้าไซส์มาตรฐานที่ผมใส่อยู่ เก้า ยู เอส เนี่ย ก็ราวๆ สองร้อยแปดสิบ แล้วกัน ก็ถือว่า มีน้ำหนักพอสมควรเลยเนาะ อย่างนั้นเดี๋ยวน่าเอาไปเทียบกับอะไรดีวะ ที่ยังเหลืออยู่ <laughs> On Cloud Eclipse แล้วกัน เดี๋ยวเอาไงเอาไปลองก่อนแล้วกัน เออ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูอีกทีแล้วค่อยว่ากันเนาะ ส่วนส่วนของความรู้สึกเรื่องไซส์อะนะ มาถึงพื้น อ่า ตรงนี้แหละเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมคลาดจากเขามาตลอดนะครับ ก็คือตัวพื้นผมแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจนะ พื้นที่มันไม่มียางมา support เนี่ย คือมันเป็นโฟมเลยอะเป็นโฟม power run เลยเนาะ แล้วก็ทำเป็นลอนๆอย่างเงี้ย อันดับแรกเลยผมกลัวมันสึก เพราะว่าผมเป็นนักวิ่ง เป็นคนที่รีวิวสายเงินหมุนนะครับ เพราะฉะนั้นก็บางทีถ้าวิ่งแบบใช้ไปเยอะแล้วพื้นมันเปื่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยมันมันอาจจะราคาตกเยอะก็เลยเลี่ยงไปแต่อันนี้ผมเห็นว่าพี่เขาก็วิ่งมาหลายกิโลแล้วนะหลายสิบกิโลแล้วอะ เออแต่พื้นมันโอเคอยู่เว้ย พื้นทนเฉยเลย คือถึงมันจะเป็นเนื้อโฟมนะครับ แต่ว่าเขาทำเป็น เขาเรียกอะไรทำเป็นดอกยางขึ้นมา เป็นริ้วๆขึ้นมานะ ไม่ใช่ว่าเรียบไปเลยเนาะเออเป็นริ้วๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งดูสักทีหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ารู้สึกยังไงนะ ก็เป็นพื้นโฟมเปลือยๆอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปลอง on feet กันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปลอง on feet โอ้ยลำดับยังไงเนี่ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปลอง on feet สวมใส่ความรู้สึกแรกของเจ้าตัว Saucony Kinvara Pro คู่นี้กันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลองสวมใส่เจ้าตัว Saucony Kinvara Pro แล้วนะครับ ความรู้สึกแรกก่อนนะครับ อันนี้อาจจะต้องบอกก่อนเรื่องไซส์แล้วกันนะครับ คือปกติผมจะใส่รองเท้าทุกรุ่นเนี่ยก็คือ เก้า ยู เอส นะครับ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนจะมีแค่บางรุ่นนะครับ บางรุ่นอย่างเช่น ก็ต้องบอกเลยเลยว่าหนึ่งในนั้นน่ะ ก็จะเป็น Saucony Endorphin Speed สาม Endorphin Pro สาม ผมต้องใส่ เก้าจุดห้า เออ รู้สึกว่า เก้า นิ้วจะชนนะครับ เพราะฉะนั้น Kinvara Pro เนี่ย เอ่อก็ใกล้เคียงกับตัว Saucony นะเออก็ Saucony นี่หว่าใกล้เคียงกับตัว Speed สาม Pro สามนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันเหลือเยอะไปนิดนึงนะเพราะฉะนั้นคิดว่าความรู้สึกส่วนตัวนะผมคิดว่า ถ้าเทียบกับของผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าใส่ตรงไซส์ได้นะจะกระชับกว่าอันนี้ปลายเท้าเหลือเยอะไปนิดนึงแต่ว่าตรงบริเวณหลังเท้ากลางเท้าก็สบายเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าต้องการความพอดีหรือกระชับสามารถใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับคู่นี้ตรงไซส์ได้แน่นอนแต่หากต้องการความสบายวิ่งแบบไม่ได้เร็วอะไรมากเนี่ยนะครับก็อาจจะใส่เผื่อสัก ศูนย์จุดห้า ก็ได้คู่นี้ผมคิดว่า เก้าจุดห้า ผมก็ยังพอใส่ได้อยู่นะเออความรู้สึกแรกของการสวมใส่นะครับหน้าเท้า จุดเด่นของ Saucony นะเป็นแบรนด์ตะวันตกก็จริงปกติในแบรนด์แบรนด์ฝรั่งนะครับใช้คำนี้แล้วกันเนาะแบรนด์ฝรั่งเนี่ยหน้าเท้ามันจะชอบเรียวๆแคบๆเล็กๆเนาะแต่คู่นี้ Saucony นะจะรู้กันอยู่ว่า ตัวหน้าเท้ามันจะแบบกว้างๆสบายๆนะครับโปร่งกว้างเลยนะครับเพราะฉะนั้นหน้าเท้าไม่มีปัญหา Feeling Foam Feeling Foam แน่น คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันก็ยังนุ่มนะแต่ไม่ได้นุ่มแบบ จะพูดไงเดียมันไม่ได้นุ่มแบบมีอาการยวบอะไรเลยอ่ะคือมันไม่ได้กระด้างใช้คำนี้ดีกว่าโฟม Power Run พี บี กับตัว Power Run เนี่ย รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าใส่เข้าไปแล้วกระด้างเหยียบแล้วกระด้างนะครับแต่ว่า มันแน่นแน่นเลยแบบแน่นแบบ เออไม่ได้แข็งอะแต่แน่น แน่นแบบ feel ยังไงเดีย เหมือนว่ามวลสารของโฟมมันแน่นๆนะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงก็คือแน่นๆตึบๆเลยนะครับแล้วก็ เทคโนโลยี Speed Roll เออ จุดเด่นนะครับจุดเด่นของ Saucony ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Endorphin Speed Endorphin Pro เนี่ย มันจะกลิ้งอย่างเงี้ยแหละเออมันจะกลิ้งหน้านะครับ Speed Roll แล้วก็โฟมลองย่ำให้ดูไหม ผมว่ามันแน่นจัดเลยอ่ะดูตรงส้น คือแน่นแทบจะเหยียบไม่ลงเลยนะคือแน่นแบบดึงๆเลยอ่ะดูด้านหน้า เออด้านหน้าเหมือนลงกว่านะครับก็คือเรียกได้ว่าเป็นความนุ่มแบบแน่นเลยอ่ะแน่นตึบเลยพูดว่าแน่นบ่อยเหลือเกินเนาะเป็นความนุ่มแน่นนะครับแล้วก็มีความกลิ้งรู้สึกได้ถึงความกลิ้งเลยนะแล้วก็หนึบๆนะแต่อันนี้พื้นห้องเป็นพื้นลามิเนตก็อาจจะพูดอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งก่อนนะครับเอาเป็นว่า feel แรกนะครับย้ำอีกทีหนึ่งผมว่า ใส่ตรงไซส์ได้นะเพียงแต่ว่าถ้าต้องการความสบายก็พอบวกได้นะถ้าใครที่เท้ากว้าง มากๆหรือว่ากว้าง สอง อี อาจจะบวกสัก ศูนย์จุดห้า ผมว่าก็ใส่ได้อย่างคู่เนี้ย เก้าจุดห้า ผมคิดว่าผมก็ยังใส่ได้อยู่เลยเพราะว่าตัวบริเวณ heel counter อ่ะมันรัดล็อกกระชับข้อเท้าดีนี่ขนาดยังไม่ได้ร้อย runner loop นะเออเพราะฉะนั้นตรงไซส์ได้แต่ว่าบวก ศูนย์จุดห้า ผมคิดว่าก็ยังรอดอยู่นั่นเองนะครับส่วน feeling เรื่องโฟมเนี่ย เป็นทางนุ่มแล้วก็แน่นมากๆนะไม่แข็งนะเดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าสัมผัสแรกคือ แน่นๆเลยเออแน่นๆแบบ เออแน่นจริงว่ะโฟมนะเดี๋ยวว่าพรุ่งเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะเอาไปลองวิ่งดูก่อนนะสักห้าโลหกโลเจ็ดโลเบาๆก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพอลองระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเอามาเล่าเปรียบเทียบให้ฟังนะว่าความรู้สึกเมื่อเทียบกับรองเท้าต่างๆที่เคยใช้ที่ผ่านมาเนี่ยคู่นี้รู้สึกอย่างไรบ้างแต่เอาเป็นว่าณตอนแรกที่ผมเคยบอกอะว่าตอนเห็นเขาเปิดตัวแล้วเรารู้สึกยี้อะรู้สึกว่าไม่ชอบหน้าตาไม่ชอบแบบ ความรู้สึกเทอะทะหรือว่าแปลกๆอะแต่พอได้สวมใส่จริงๆเออว่ะต้องสีนี้ด้วยนะ ผมว่าอันดับแรกเลยสีเนี้ยสวยอันดับที่สองคือ feeling มันดีกว่าที่เรา เคยนึกออกไหมว่าเรายี้กับมันอะแต่พอใส่แล้วมันเฮ้ยมันโอเคนี่หว่ามันกลายเป็นว่า first impression อาจจะดูไม่ดีแต่พอได้สัมผัสแล้วจริงๆเนี่ย ไม่แย่นะเว้ยเออเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ และนั่นก็เป็นความรู้สึกแรกนะครับของการสวมใส่เจ้าตัว Saucony Kinvara Pro นะครับ ก็บอกเลยว่าความรู้สึกแรกเนี่ยมันอาจจะแบบสำหรับผมนะมันจะรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวมากขนาดนั้นนะแต่ว่าก็แบบเฮ้ย ดีกว่าที่เราเคยมโนไว้ไงคือเราอาจจะแบบ ที่ผมบอกอะเห็นตอนแรกเรารู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจภาพลักษณ์ของเขานะแต่รุ่นนี้สีนี้พูดผิดลายนี้สีนี้คือแบบได้นะเว้ยเออ ลายนี้คือสวยจริงแล้วก็ feeling แรกของการสวมใส่เนี่ยก็ต้องบอกกันเลยว่ามัน มันไม่แย่เลยครับจริงๆมันไม่แย่เลยมันรู้สึกแบบเฮ้ยดีกว่าที่คิดนะมันรู้สึกว่าแบบ เออนี่มันน่าจะเป็นรองเท้าที่แบบซ้อมจริงๆอ่ะคือแบบใส่เข้าไปแล้วรู้สึกกระชับขนาดตัวเนี้ยไซส์เกินกว่าที่ผมใส่ปกตินะบวกไปอีก ศูนย์จุดห้า ยังรู้สึกว่ามีความกระชับคือไม่ได้คับหรือว่าแน่นนะหน้าเท้าก็ยังกว้างโปร่งโล่งสบายแต่ว่าพอรัดเชือกเนี่ย ตัวลิ้นรองเท้าเอ่ยตัว heel counter เนี่ยมันล็อกกระชับข้อเท้าได้ดีมากๆทีเดียวนะเพราะฉะนั้น ผมก็ยังคิดว่าใส่ตรงไซส์ได้นะถ้าคนเท้าปกติแต่ถ้าคนเท้ากว้างหรือ สอง อี ก็บวกสัก ศูนย์จุดห้า แล้วกันเพราะผมว่าส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยผมใส่ได้สองไซส์เลยไซส์นี้ก็ยังพอได้อยู่ เก้าจุดห้า ยู เอส นะเดี๋ยวเอาไปลองวิ่งก่อนแล้วเอามาเล่าให้ฟังใน อี พี สอง ลองวิ่งแล้วกันครับว่า Saucony Kinvara Pro คู่นี้รู้สึกอย่างไรบ้าง เออผมแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นเพื่อนๆพี่ๆใช้งานกันเท่าไหร่นะอาจจะด้วยหนึ่งคือเรื่องราคาแล้วกันนะครับราคามันอาจจะโดดไปหน่อย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันแทบจะแบบซื้อ super shoe บางยี่ห้อได้อย่าง Puma อย่างเงี้ย Mizuno Rebellion อย่างเงี้ยก็ เจ็ดพัน ราคาเท่ากันเลยนะแต่ลองมองดูในแบรนด์อื่นๆที่เป็น super trainer เหมือนกันรองเท้า super trainer หรือว่ารองเท้ารองท็อปก็ได้นะครับ Asics Superblast เท่าไหร่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย อ่า เอส ซี Trainer เท่าไหร่ครับ เจ็ดพันสี่ร้อย หรือเปล่าเออประมาณเนี้ยหรือว่า On Cloud Eclipse เนี่ยก็ เจ็ดพันสี่ร้อย คู่เนี้ย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าเราไม่ได้คิดมากถ้าเราเอาไปเทียบกับรองเท้าพวกนั้นนะคู่นี้ยังถือว่าราคาดีกว่าเลยแล้วยิ่งถ้า ซื้อร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น Banana Run Rev Runner ต่างๆเนี่ยก็จะมีโค้ดส่วนลดมากมายนะครับผ่านแพลตฟอร์ม Shopee Lazada อะไรเนี่ยลดไปลดมาอาจจะเหลือแค่แบบไม่ถึง ห้าพัน เนาะ สัก สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย สี่พัน ปลายๆเนี่ยผมว่าคู่นี้น่าสนใจนะเดี๋ยวเอาไปลองวิ่งก่อนอีกทีละกันแล้วเอามาเล่าถึงความรู้สึกหลังจากการใช้งานนะครับอาจจะได้ test ไม่เยอะสัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ จะเล่นมุกนี้อีกแล้วสัก ยี่สิบ สามสิบ กิโลแล้วกันแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่า Saucony Kinvara Pro คู่นี้ผมรู้สึกอย่างไรกับมันมากเอ้ย ผมรู้สึกอย่างไรกับมันบ้างนะครับแต่เอาเป็นว่า ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันแว็บแรกเนี่ย first impression ครั้งแรกเนี่ยผมไม่โอเคกับมันเลยนะหน้าตามันไม่ได้อะแต่พอลองใส่เฮ้ยน่าสนใจว่ะ ไป ด้วยกันสัก สิบยี่สิบ โลแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่กอล์ฟจากเพจเรียนรู้รานอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ส่งเจ้าตัว Saucony Kinvara Pro คู่นี้มาให้ทดสอบนะครับเดี๋ยวก็ จะลองทดสอบต่างๆนะครับแล้วก็ถ่ายอีกสัก เจ็ดแปด คลิป เยอะไปไหม ถ่ายเปรียบเทียบแล้วกันเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆที่มีอยู่นะครับที่เป็น Super Trainer เหมือนกัน แล้วเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่ารู้สึกยังไงก็ขอบคุณพี่ก๊อฟอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ทุกวันอยู่แล้ว คลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไป test ก่อนแล้วมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้ากับ อี พี สองลองวิ่งของเจ้าตัว Saucony Kinvara Pro สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ